วันที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ จัดกิจกรรมเนื่องในวันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนายบุรินทร์ สารีคำ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานในพิธีถวายพานพุ่มสักการะ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พร้อมนำถวายราชสดุดี น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ถวายบังคมหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ และร่วมกันร้องเพลง รักพ่อไม่มีวันพอเพียง โดยในกิจกรรม ผู้เรียนได้แสดงความรักพ่อ บอกรักพ่อ อีกทั้งร่วมกิจกรรมระบายสีธงชาติไทย เนื่องในวันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ นอกจากนี้ ผู้บริหาร คณะครู ผู้เรียน และผู้ปกครอง ร่วมกันพัฒนาทำความสะอาด ในกิจกรรมจิตอาสา ภายในศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์